สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สามร้อยสิบ เสียง พรรคเพื่อไทยทำยังไง หามาจากไหน ไถลไกลเกินแลนด์สไลด์ ความพยายามพรรคเพื่อไทยโหมกระแสแลนด์สไลด์ ไถลไกลไปถึงสสสามร้อยสิบ เสียง แน่นอนกองเชียร์หนุนเพราะต้องการการเปลี่ยนแปลง แต่โลกความเป็นจริงทางการเมืองมองว่าจะคว้าแต้มนั้นมาจากไหนในศึกเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลายเป็นคัมภีร์ให้ท่องติดปากบนเวทีปราศรัยหาเสียงของทุกเวทีเมื่อ เมื่อเพื่อไทยเพิ่มถ้อยความจากการเลือกตั้งครั้งนี้ ต้องแลนด์สไลด์มาเป็นต้องเลือกเพื่อไทยให้ได้ สามร้อยสิบ เสียง ท่ามกลางคำถามตัวเลข สามร้อยสิบ เสียงนั้นมาจากไหน ระบบการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเลือกตั้งโดยบัตรสองใบแบ่งเป็นเลือกตั้งแบ่งเขต สี่ร้อย เขต กับบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน รวมเป็น ห้าร้อย คนที่จะเข้าสภาได้ เป็นการเลือกความนิยมตัวบุคคลผสมความนิยมพรรค แม้ยามนี้กระแสพรรคเพื่อไทยจะปัง มองใกล้ๆจากนิด้าโพลล่าสุด เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม เผยผลสำรวจศึกเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง ระบุประชาชนเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นอันดับหนึ่ง ขณะที่อันดับ สองถึงสาม ยังคงเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตามลำดับ เมื่อถามถึงความนิยมพรรค เสียงส่วนใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทย ตามด้วยก้าวไกลและรวมไทยสร้างชาติตามลำดับ นั่นคือผลสำรวจนิด้าโพลศึกเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่หนึ่ง ทว่าผลโพลนั้นเป็นองค์ประกอบหนึ่งใช่ว่าเพื่อไทยจะแกร่งไปทุกอนู หากเทียบกระแสไทยรักไทยฟีเวอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไทยรักไทยขณะนั้นทำสถิติ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สส และเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้เป็นครั้งแรก แต่ตอนนี้พรรคที่เคยเป็นองค์ประกอบให้ไทยรักไทย พลังประชาชนกระทั่งมาเป็นเพื่อไทย รวมทั้งฐานเสียงที่เคยหนุนก็มีพรรคต่างๆที่ใช้ฐานเสียงเดียวกันมาแชร์แต้มกันเองอยู่แล้ว ดังนั้น สามร้อยสิบ สส จะมาจากไหน และตัวเลขที่แท้จริงที่แกนนำเพื่อไทยหวังไว้คือเท่าใด สสเมืองไทยสองระบบคือ สี่ร้อย เขตกับ หนึ่งร้อย บัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน ห้าสิบสองล้านสามแสนสองหมื่นสองพั พันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน พรรคเพื่อไทยหมายมั่นปั้นมือไว้ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ต้องเทใจให้บัตรเลือกตั้งสองใบกาแต้มให้เพื่อไทยเท่านั้น และต้องหาแนวร่วมจากพรรคอื่นๆและสวอีก หกสิบหก คน เพื่อไทยจึงจะได้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีไว้คุมเกมแห่งอำนาจ สมมุติว่าเพื่อไทยคว้าได้ สามร้อยสิบ เสียงจริงดังฝัน พรรคใดสวปีกไหนบ้างจะเป็นนั่งร้านให้ตัวเลขนี้ไปแตะหลัก สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียงในสภาบ้าง สสห้าร้อย คนและสวสองร้อยห้าสิบ คน ร่วมลงมติเห็นชอบการเสนอชื่อสรหนึ่ง เพราะตัวเลข สามร้อยสิบ สสที่เพื่อไทยประกาศไว้นั้น ครอบคลุมพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้ และพรรคใหม่ๆที่ประกาศไม่แตะมือสามปอและรอลงสนามแข่งขัน ดังนั้นการขยับเพดานตัวเลขจากฐานวิเคราะห์ที่แกนนำเพื่อไทยเคยวางไว้คือ สองร้อยยี่สิบ สส แต่เมื่อเปิดตัวแพทองธารชินวัตร เศรษฐา ทวีสิน ทีมเศรษฐกิจการดึงแกนนำจากพรรคต่างๆกลับมา ตัวเลขขยับเป้าหมายแลนด์สไลด์จาก สองร้อยห้าสิบ เสียงเป็น สามร้อยสิบ เสียง โดยหวังว่าสสเขต สองร้อยหกสิบ คน และสสบัญชีรายชื่อ ห้าสิบ คนต้องเกิดขึ้นได้ บนเวทีหาแต้มของเพื่อไทย แกนนำย้ำคำสำคัญเช่น แบ่งใจไม่ได้ ไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง ไม่กาเพื่อไทยสองใบจะได้ประยุทธ์ ดังนั้น เป็นตัวเลขปั่นกระแสให้หุ้นเพื่อไทย ทะยานเกินแรงต้านหรือไม่ เพราะในสมการการเมืองกูรูหลายคนมองว่า ยากยิ่งนักกับตัวเลขดังกล่าว แม้กระแสเพื่อไทยตอนนี้มาแรงชนิดที่พรรคอันดับสองยังวิ่งไล่ตามกันหลายร้อยเมตรก็ตาม แน่นอนว่าพรรคคู่แข่งโดยตรงของเพื่อไทยเช่น รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ จะตามหลังหลายร้อยเมตร แต่บางเขตที่พรรคเหล่านี้มีตัวเลขคอยชนกับคนเพื่อไทย ก็ต้องลุ้นกันหนักและอาจมีพลิกล็อกกันได้ ส่วนคู่แข่งทางอ้อมของเพื่อไทยอยู่ที่ปีกต้านสามปอเช่น ก้าวไกล ไทยสร้างไทย พบว่าเพื่อไทยกังวลกับพรรคสีส้มเวอร์ชั่นสองมากที่สุด ส่วนไทยสร้างไทยนั้นก็ตัดแต้มกับเพื่อไทยกันเองในหลายเขต ด้านพันธมิตรของเพื่อไทยอาทิพรรคประชาชาติ ก็หวังในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เสรีรวมไทยหวังแชร์แต้มในระบบบัญชีรายชื่อ พิจารณากันให้ลึกๆ สี่ร้อย เขตใช่ว่าเพื่อไทยจะแกร่งทั่วแผ่นดินเสียเมื่อใด โดยข้อเท็จจริงยังมีพื้นฐานที่อ่อนแอของเพื่อไทยเช่น ปักใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง รวมคร่าวๆ สามสิบ กว่าจังหวัด ยากที่จะเจาะได้เป็นกอบเป็นกำ ในเมื่อพื้นที่ที่ยากจะทะลวงได้ส่งผลให้ แต้มน่าจะร่วงหายไปเยอะ ไม่รวมพื้นที่กทม อีสาน ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกบางจังหวัด แม้กระแสเพื่อไทยจะดีแต่ต้องเจอคู่แข่งหนักในบางเขต บางจังหวัด นั่นหมายความว่าตัวเลขที่แท้จริงแกนนำเพื่อไทยวางไว้น่าจะแตะ สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยหกสิบ สส เพื่ออาศัยความชอบธรรมในการเป็นพรรคอันดับหนึ่ง จากการเลือกตั้งแล้วค่อยพิจารณาคณิตศาสตร์ทางการเมืองว่าจะเชิญพรรคใดมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลผสมบ้าง แนวทางนี้น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับเพื่อไทย ตัวเลขดังกล่าวหากเพื่อไทยคว้าไว้ในมือ ยากที่พรรคอันดับสอง พรรคอันดับสาม จะขันอาสามาจัดตั้งรัฐบาลแข่งเพราะพรรคอันดับรองลงไปจะอ้างมารยาททางการเมือง สิทธิความชอบธรรมในการร่วมงานกับพรรคอันดับหนึ่งก่อน ยิ่งเพื่อไทยประกาศดังๆเรื่อยๆแบบนี้ หรือคิดว่าขั้วตรงข้ามจะปล่อยให้ฝันนี้ของเพื่อไทยเป็นจริงได้ ดังนั้นแม้กระแสเพื่อไทยจะแรงแต่เชื่อว่าคู่แข่งไม่อ่อนข้อแน่ ฉะนั้น keyword ชนะแลนด์สไลด์พร้อมชูภาพอุ๊งอิ๊ง กลายเป็นภาพจำไปแล้วจากเฟสแรกตามด้วย ขอ สามร้อยสิบ เสียง จนทำให้เป็น keyword สำคัญให้ติดหูติดตา ปลุกกระตุ้นผู้รับฟังแม้แต่สื่อมวลชน ยังต้องเกาะติดตัวเลขนี้ จึงไม่ต่างอะไรกับกลยุทธ์หาเสียงเพื่อไทยในเฟสสอง และยิ่งนายกประกาศยุบสภาเพื่อเข้าสู่โหมดเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากแลนด์สไลด์ เลือกให้ได้ สามร้อยสิบ เสียง จะต้องมีแคมเปญใหม่รออยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะการเปิดแคนดิเดตนายกลำดับสาม เหล่านี้ล้วนเป็นกลเกมสารพัดรูปแบบ หวังเร่งเร้าอารมณ์แต่ระดับถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่อง ซึ่งเป็นงานถนัดของเพื่อไทยอยู่แล้ว เพื่อให้ได้สสเข้าสภามากที่สุดเท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ